กิจกรรมนะคะ ป้ายที่หนึ่งหน้าโรงพยาบาล
ตรงหน้า แรก ยกอก ตรงหน้า แรก ยกอก มือลง
อัฐมรามาธิบดินทร์ ข้าพุทธเจ้านากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ทรงสร้างผู้ป่วยณโรงพยาบาลพานทองขึ้น โดยได้เชิญชวนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาถึงความจงรักภักดี ตลอดจนได้ร่วมกันทำ
ที่หนึ่งครับ สื่อสื่อสื่อขออนุญาตลงเลยครับสื่อ
ศาสน์กษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เฮ้
ค้างไว้ครับ บันทึกภาพครั้งที่ แล้ว
มือลง ยกอก
เป็นกำลังใจให้เนาะ จิตอาสาของในหลวงเนาะ
ท่านผู้ว่า
หายไวๆนะ เป็นอะไรนะเนี่ย
ไทยผ้าไทย ไข่ แผล
น่าจะยังนะ